เมื่อผู้หญิงที่ถูกดูถูกมาตลอดชีวิต ตัดสินใจยืนหยัดเพื่อตัวเอง อะไรคือเหตุผลที่ทำให้เธอเดินออกจากบ้านในคืนนั้น และทำไมสามีที่เคยหัวเราะเยาะถึงต้องยืนน้ำตาตกใน เรื่องราวนี้จะทำให้คุณตั้งคำถามกับคำว่าความรักอีกครั้ง ใต้แสงไฟสลัวในห้องรับแขก เสียงช้อนกระทบจานดังแผ่วเบา อากาศอับชื้นเหมือนมีบางอย่างกดทับอยู่ในอก พิมพ์นั่งก้มหน้า มือเธอสั่นเล็กน้อยขณะตักแกงราดข้าว กลิ่นแกงหอมแต่มันเหมือนจืดชืดไร้รสในปากของเธอ ต้นยืนพิงกรอบประตู สายตาเย็นชาไล่ตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้าเธอ เขาหัวเราะเบาๆ เสียงนั้นเหมือนมีดบาดลึกเข้าไปในใจ กินแบบนี้ทุกวัน ไม่น่าแปลกใจที่เธออ้วนขึ้นทุกวัน คำพูดกระแทกเหมือนกระสุน ห้องทั้งห้องเหมือนเงียบลงทันที หัวใจของพิมพ์เต้นแรง เหมือนจะทะลุออกมานอกอก หูเธออื้อจนแทบไม่ได้ยินอะไรอีก แต่ทันใดนั้น เสียงโทรศัพท์ของต้นดังขึ้น หน้าจอสว่างวาบกลางความมืดครึ้ม เธอเหลือบไปเห็นชื่อที่ปรากฏบนหน้าจอ หัวใจหยุดเต้นไปชั่วขณะ มันคือชื่อของผู้หญิงที่เขาเคยสาบานว่าไม่มีอะไร ต้นรีบกดปิดเสียง มือเขาสั่นเล็กน้อย รอยยิ้มเย็นชาที่เคยปรากฏบนใบหน้าเริ่มจางหาย พิมพ์ยกสายตาขึ้นมองตรงไปที่เขา แววตาของเธอไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เหมือนคนที่เพิ่งลืมตาเห็นความจริงทั้งหมด ข้างนอกหน้าต่าง ฟ้าครึ้มลมแรงพัดกระแทกกระจกเสียงดัง เหมือนโลกกำลังจะเปลี่ยนแปลงในวินาทีนี้ ต้นกลืนน้ำลาย เสียงนั้นดังชัดเจนในห้องเงียบงัน เขาหันหลังเดินเข้าห้องนอน เหมือนไม่อยากให้เธอถามอะไร พิมพ์ยังคงนั่งนิ่ง แต่ในอกของเธอกลับเดือดพล่าน เหมือนไฟกำลังลุกไหม้เงียบเงียบภายใน เธอลุกขึ้นยืนช้าๆ เก้าอี้ไม้ส่งเสียงเอียดดังลั่น ฝีเท้าของเธอหนักแน่น ตรงไปที่โต๊ะทำงานของเขามุมห้อง เอกสารกองอยู่เต็มโต๊ะ มีกลิ่นน้ำหอมผู้หญิงจางๆลอยมา กลิ่นที่ไม่ใช่ของเธอ กลิ่นที่เธอจำได้แม่นตั้งแต่วันที่เคยเจอรอยลิปสติกบนเสื้อเชิ้ตของเขา เธอเปิดลิ้นชัก ซองจดหมายสีขาวปลิวตกพื้น ในนั้นมีบัตรกำนัลโรงแรมหรู วันที่คือพรุ่งนี้ พิมพ์ยืนนิ่ง ร่างทั้งร่างสั่นจนแทบยืนไม่อยู่ น้ำตาไหลลงแก้มช้าๆ แต่ในใจกลับมีความรู้สึกแปลกใหม่แทรกเข้ามา ไม่ใช่ความเสียใจ แต่เป็นความโกรธที่เย็นชา ความโกรธที่ทำให้เธอรู้ว่า เธอจะไม่ทนอีกต่อไป เสียงฝีเท้าต้นดังขึ้นจากในห้องนอน ประตูค่อยๆเปิดออก เขามองเธอด้วยสีหน้าเรียบเฉย เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น หาอะไรของเธอ น้ำเสียงไม่พอใจปนหงุดหงิด พิมพ์ยกซองจดหมายขึ้น ชูให้เขาเห็น สายตาของต้นเปลี่ยนทันที เขาก้าวเข้ามาเร็วขึ้น อย่ายุ่งเรื่องของฉัน น้ำเสียงของเขาแข็งกร้าว พิมพ์ถอยหลังไปหนึ่งก้าว แต่สายตาของเธอจ้องเขาแน่วแน่ ไม่เหมือนผู้หญิงที่เคยยอมรับคำด่าทุกครั้ง เรื่องของคุณ แล้วฉันล่ะ น้ำเสียงของเธอสั่นแต่หนักแน่น ฉันคือเมียที่คุณดูถูกทุกวัน เมียที่คุณคิดว่าไม่มีค่าอะไร ต้นชะงักไปเสี้ยววินาที แต่เขากลับหัวเราะเยาะ ใช่ไงเธอมันอ้วนไม่มีใครเอา ทันใดนั้น พิมพ์ปามือถือของเขาลงพื้นเต็มแรง เสียงกระแทกดังจนสะเทือนห้อง หน้าจอแตกกระจาย สายเรียกเข้าจากผู้หญิงคนนั้น ยังดังสั่นหงิกงออยู่บนพื้น ต้นเบิกตากว้าง ครั้งแรกที่เธอเห็นเขาตกใจจริงๆ ภายในห้องตอนนี้ มีเพียงเสียงลมพายุที่พัดกระจกสั่น และเสียงลมหายใจแรงของพิมพ์ที่ดังขึ้นเรื่อยๆ ต้นก้าวเข้ามาอีกก้าว สายตาเขาเริ่มแข็งกร้าวปนหวาดระแวง เธอทำบ้าอะไรของเธอพิมพ์ น้ำเสียงดังลั่นจนผนังห้องสะท้อนเสียงกลับมา พิมพ์ยืนนิ่ง ไม่ตอบ ดวงตาเธอเต็มไปด้วยไฟโกรธที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อน ลมหายใจเธอแรงแต่สม่ำเสมอ เหมือนคนที่กำลังตัดสินใจบางสิ่งที่ไม่มีวันย้อนกลับ ต้นยื่นมือมาคว้าแขนเธอ แรงบีบเจ็บจนรู้สึกได้ถึงกระดูก ฟังฉันนะเธอไม่มีสิทธิ์มา เสียงฟ้าผ่าเปรี้ยงดังสนั่น ไฟในบ้านกระพริบวูบวาบ เหมือนธรรมชาติเองก็กำลังโกรธเกรี้ยว พิมพ์สะบัดแขนออกเต็มแรง ดวงตาเธอจ้องเขาตรงๆ ไม่มีสิทธิ์เหรอ ฉันเป็นเมียคุณ เสียงเธอดังก้องไปทั่วบ้าน คนที่ทิ้งศักดิ์ศรีของตัวเองเพราะรักผู้ชายคนหนึ่ง แต่สุดท้ายได้อะไร การดูถูกทุกวัน การนอกใจที่คุณคิดว่าฉันโง่จนจับไม่ได้ ต้นหน้าตึง มือกำหมัดแน่น แต่เธอไม่ถอยแม้แต่น้อย พิมพ์ฟังฉัน เขาพยายามปรับน้ำเสียงให้อ่อนลง มันไม่ใช่อย่างที่เธอคิด พิมพ์หัวเราะเบาๆ เสียงหัวเราะปนขมขื่นจนทำให้เขานิ่งงัน ไม่ใช่อย่างที่ฉันคิด แล้วนี่อะไร เธอชี้ไปที่โทรศัพท์บนพื้น หน้าจอยังสว่าง ข้อความแจ้งเตือนจากผู้หญิงคนนั้นปรากฏชัด คิดถึงคืนนี้นะที่รักห้องเดิม ต้นก้าวถอยหลังไปครึ่งก้าว เหมือนถูกผลักด้วยสิ่งที่มองไม่เห็น ริมฝีปากเขาขยับแต่ไม่มีเสียงใดเล็ดลอดออกมา พิมพ์เดินไปที่หน้าต่าง ลมฝนพัดแรงจนผ้าม่านปลิวฟาดหน้าเธอ เธอสูดลมหายใจลึก แววตาเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง จากคนที่เคยอ่อนแอกลายเป็นแข็งกร้าวดังเหล็ก ตั้งแต่วันนี้ไป ฉันจะไม่ใช่ผู้หญิงอ้วนที่คุณดูถูกอีก น้ำเสียงเธอเย็นชา ฉันจะไม่อยู่ที่นี่ให้คุณเหยียบย่ำอีกต่อไป ต้นชะงักเหมือนถูกฟาดด้วยคำพูดนั้น เธอหมายความว่าอะไร พิมพ์หันมามองเขาครั้งสุดท้าย สายตาที่เต็มไปด้วยความผิดหวังและสิ้นหวัง คุณกำลังจะเสียทุกอย่าง รวมทั้งฉัน เธอเดินไปหยิบกระเป๋าสตางค์กับกุญแจที่โต๊ะ ฝีเท้าหนักแน่นไม่เหมือนผู้หญิงที่เคยร้องไห้ขอความรักจากเขา ต้นยืนตัวแข็ง ทำอะไรไม่ถูก เสียงประตูบ้านเปิดออก ลมฝนพัดทะลักเข้ามา เปียกไปทั่วพื้นไม้ ทันทีที่ประตูปิดลง บ้านทั้งหลังเหมือนเงียบงันจนได้ยินเพียงเสียงหัวใจเต้นแรงของต้น เขาทรุดตัวลงนั่งกับพื้น หยิบโทรศัพท์ที่หน้าจอแตกขึ้นมา ข้อความใหม่จากผู้หญิงคนนั้นเด้งขึ้นมาอีกครั้ง อย่าลืมปิดเมียของเธอให้เรียบร้อยก่อนมานะคะ ดวงตาของต้นเบิกกว้าง มือเขาสั่นจนโทรศัพท์เกือบหลุดจากมือ ความมืดภายในบ้านเหมือนกำลังกลืนกินเขาทีละน้อย และเป็นครั้งแรกที่เขารู้สึกกลัวจริงๆ ต้นยกมือกุมศีรษะ ลมหายใจติดขัดเหมือนมีบางสิ่งบีบรัดคอ ความเงียบรอบตัวกลับดังสนั่นในหู เสียงหยดน้ำฝนกระทบหลังคาติ๋งติ๋งติ๋ง เหมือนตอกย้ำความว่างเปล่าที่กำลังกัดกินหัวใจ เขาเงยหน้ามองไปรอบบ้าน ที่นี่เคยเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะของพิมพ์ กลิ่นอาหารที่เธอตั้งใจทำทุกมื้อ รูปคู่ที่แขวนอยู่บนผนังดูเย็นชาไร้ชีวิต ใบหน้าเธอในรูปยิ้มหวาน แต่ตอนนี้มันกลับทำให้เขารู้สึกเจ็บเหมือนถูกแทง ต้นลุกขึ้นเดินโซเซไปที่ห้องครัว จานข้าวที่พิมพ์ทำยังคงวางอยู่บนโต๊ะ เขาหยิบช้อนขึ้นมาตักเข้าปาก รสชาติเค็มจัดเพราะน้ำตาที่หยดลงโดยไม่รู้ตัว เสียงโทรศัพท์ดังขึ้นอีกครั้ง เขามองชื่อบนหน้าจอ หัวใจเต้นแรงราวกับจะระเบิด แต่คราวนี้เขาไม่ได้กดรับ เขาปามันลงพื้นจนแตกละเอียด เธอทำอะไรกับฉันพิมพ์ เสียงพึมพำเบาจนแทบไม่ได้ยิน เขาทรุดตัวลงนั่งกับพื้นครัว หลังพิงตู้เย็นเย็นเฉียบ ภาพเหตุการณ์ต่างๆผุดขึ้นมาในหัว วันที่เขาหัวเราะเยาะเธอ วันที่เขาไม่เคยเห็นน้ำตาเธอมีค่า วันที่เขาเลือกผู้หญิงอีกคนมากกว่าคนที่ยืนข้างเขามาตลอด แล้วทันใดนั้น เสียงเคาะประตูหน้าบ้านดังขึ้น ก๊อกก๊อก แรงและทีเหมือนคนกำลังโกรธจัด ต้นสะดุ้งเฮือก รีบลุกขึ้นเดินไปที่ประตู หัวใจเต้นถี่จนแทบหยุด เขาบิดกลอนประตูช้าๆมือสั่นไม่หยุด เมื่อประตูเปิดออก สายฝนเทกระหน่ำ ยืนอยู่ตรงหน้าคือชายรูปร่างสูงใหญ่ ใบหน้าเรียบเฉยแต่แววตาคมกริบ คุณคือต้นใช่ไหม น้ำเสียงทุ้มต่ำแต่ชัดเจน ต้นพยักหน้าอย่างงุนงง คุณเป็นใคร ชายคนนั้นยื่นซองเอกสารให้ หยดน้ำฝนเกาะเต็มซอง นี่คือหมายศาล ภรรยาคุณยื่นฟ้องหย่า พร้อมทั้งหลักฐานทุกอย่าง ต้นยืนนิ่งราวกับถูกฟ้าผ่า มือรับซองมาแต่ไม่มีแรงจะเปิด ชายคนนั้นมองเขาแวบหนึ่ง ก่อนจะหันหลังเดินลับไปในสายฝน ประตูปิดลงเองจากแรงลม เสียงปังดังสะท้อนทั่วบ้าน ต้นค่อยๆฉีกซองออก เอกสารภายในเปียกชื้นบางส่วน แต่ข้อความบนหน้ากระดาษยังชัดเจน คำฟ้องหย่า ข้อหาความรุนแรงทางวาจาการดูหมิ่นศักดิ์ศรีและการนอกใจ เขาทรุดลงกับพื้นอีกครั้ง เอกสารร่วงจากมือ น้ำตาที่เขาเคยคิดว่าไม่มีวันไหล กลับหลั่งไม่หยุด ข้างนอกพายุยังโหมกระหน่ำ แต่เสียงพายุไม่ดังเท่าเสียงในใจเขา เสียงที่ตะโกนซ้ำๆว่า คุณเสียเธอไปแล้ว และจะไม่มีวันได้คืนอีก ต้นนั่งนิ่งอยู่บนพื้นเย็นเฉียบ ลมหายใจหอบถี่ร่างกายไร้เรี่ยวแรง เหมือนคนที่ถูกดึงลงไปในหลุมมืดที่ไร้ก้นบึ้ง ความเงียบในบ้านกลายเป็นเสียงโห่ร้องในหัว คำพูดของพิมพ์ดังก้องซ้ำแล้วซ้ำเล่า ฉันจะไม่อยู่ที่นี่ให้คุณเหยียบย่ำอีกต่อไป มือของเขาสั่นจนเอกสารร่วงกระจายเต็มพื้น สายตาพร่ามัวจากน้ำตาที่เขาไม่เคยยอมให้ใครเห็น เขาคลานไปหยิบกระดาษแผ่นหนึ่งขึ้นมา เป็นภาพถ่ายเล็กๆที่หล่นมาพร้อมเอกสาร ในรูปคือพิมพ์สวมชุดเดรสเรียบง่าย ยิ้มกว้างกลางทุ่งดอกไม้ ผิวเธอเปล่งปลั่งดวงตาเป็นประกาย ต้นมองภาพนั้นแล้วรู้สึกเหมือนมีบางสิ่งบาดลึกในอก เสียงนาฬิกาแขวนบนผนังเดินติ๊กต่อกระดังชัดเจน แต่ละวินาทีเหมือนค้อนที่ทุบลงบนหัวใจเขา ทันใดนั้น เสียงข้อความเข้าจากโทรศัพท์เครื่องสำรองที่วางบนโต๊ะทำงานดังขึ้น ต้นหันไปมองเหมือนถูกกระตุ้นด้วยบางสิ่ง เขาลุกขึ้นเดินไปหยิบมันด้วยมือสั่น ข้อความจากหมายเลขที่คุ้นเคย ผู้หญิงที่เขาเคยเลือก คืนนี้เจอกันไหมคะฉันรออยู่ ต้นจ้องข้อความนั้นอยู่นาน หัวใจไม่ได้เต้นแรงเพราะความตื่นเต้นอีกต่อไป แต่เพราะความรังเกียจที่พุ่งขึ้นมาในอก เขากดลบข้อความทันที แล้วปามือถือกระแทกผนังจนแตกกระจาย เสียงสะท้อนดังไปทั่วบ้าน ตามมาด้วยความเงียบงันอันน่ากลัว เขาทรุดตัวลงนั่งบนเก้าอี้ มือกุมหน้า กลิ่นน้ำหอมผู้หญิงที่ยังติดอยู่ในบ้านเริ่มทำให้เขาคลื่นไส้ ภาพความหลังผุดขึ้นทีละภาพ คืนที่พิมพ์รอเขากลับบ้านด้วยอาหารอุ่นๆ วันที่เธอถือเค้กมาเซอร์ไพรส์วันเกิดเขา แต่เขากลับตะคอกใส่เพราะมันไม่ใช่รสที่เขาชอบ น้ำตาไหลอาบแก้มอีกครั้ง แต่ครั้งนี้มันแผดเผาเหมือนไฟ เผาทุกความมั่นใจและความหยิ่งผยองที่เขามี ต้นลุกขึ้นเดินไปที่ตู้เสื้อผ้า หยิบเสื้อผ้าของพิมพ์ที่ยังแขวนอยู่ เสื้อยืดสีขาวเรียบๆที่เธอชอบใส่เวลาทำงานบ้าน เขากอดมันแน่น กลิ่นน้ำยาซักผ้าที่คุ้นเคยยังติดอยู่ มันทำให้เขารู้ว่าเธอจากไปจริงๆ ทันใดนั้นเสียงประตูบ้านดังขึ้นอีกครั้ง ครั้งนี้ไม่ใช่เคาะแต่เป็นเสียงเปิดออก ต้นผงะเงยหน้าขึ้นทันที หัวใจเต้นแรงอย่างมีความหวังเพียงเสี้ยววินาที แต่คนที่ยืนอยู่ตรงนั้น ไม่ใช่พิมพ์ เป็นชายในชุดเครื่องแบบตำรวจ ใบหน้าขึงขังดวงตาเฉียบคม คุณคือต้นใช่ไหม น้ำเสียงเด็ดขาดชัดเจน เรามีหมายเรียกคุณไปสอบสวนคดีเกี่ยวกับการทำร้ายร่างกายและคุกคามจิตใจคู่สมรส ต้นยืนนิ่ง ความหวังเล็กๆที่เพิ่งจุดขึ้นเมื่อครู่ถูกเหยียบดับสิ้น เขาไม่มีคำพูดใดหลุดออกจากปาก เพียงแต่ปล่อยเสื้อของพิมพ์หล่นจากมือ มันร่วงลงสู่พื้นอย่างไร้เสียง ตำรวจสองนายก้าวเข้ามา เสียงกุญแจมือโลหะดังกริก เย็นเยียบและแข็งกระด้าง เมื่อมันล็อกเข้ากับข้อมือของเขา ต้นถูกพาตัวออกไปในสายฝนที่ยังคงตกหนัก บ้านทั้งหลังมืดสนิทไร้แสงไฟ เหลือเพียงภาพถ่ายของพิมพ์บนผนัง ที่มองลงมาด้วยรอยยิ้มที่เขาไม่มีวันได้เห็นอีก เสียงฝนกระหน่ำลงบนหลังคารถตำรวจ ต้นนั่งอยู่เบาะหลังมือถูกล็อกด้วยกุญแจเย็นเฉียบ กระจกเต็มไปด้วยหยดน้ำเกาะพราว ไฟถนนด้านนอกส่องวูบวาบผ่านม่านฝน สะท้อนบนใบหน้าเขาที่ซีดขาวและเปียกชื้นจากน้ำตาที่เพิ่งไหลไม่กี่นาทีก่อน รถเคลื่อนตัวออกจากซอยบ้าน ต้นหันมองกลับไปครั้งสุดท้าย บ้านที่เคยเต็มไปด้วยชีวิต ตอนนี้มืดเงียบราวกับบ้านร้าง รอยยิ้มของพิมพ์ในภาพถ่ายที่ติดผนังยังติดอยู่ในความคิด เหมือนคอยบอกลาอย่างเย็นชา เขาหลับตาลง แต่ในความมืดนั้นกลับเต็มไปด้วยภาพความทรงจำ เสียงหัวเราะของพิมพ์ในวันแต่งงาน ดวงตาเธอที่เคยมองเขาอย่างภาคภูมิใจ มือเธอที่เคยจับเขาไว้แน่นในวันที่เขาล้มเหลว ทุกภาพกลับกลายเป็นเศษกระจกคมบาดลึกในใจ ถ้าแค่วันนั้น ฉันกอดเธอไว้ เขาพึมพำกับตัวเองแผ่วเบา แต่สายเกินไปแล้ว เมื่อรถมาถึงสถานีตำรวจ ต้นถูกพาเข้าไปในห้องสอบสวนที่สว่างจ้า กลิ่นสารฟอกทำความสะอาดฉุนจมูก เก้าอี้เหล็กเย็นเฉียบใต้ตัวเขา เสียงนาฬิกาบนผนังเดินดังชัดเจนติ๊ก ตอกติ๊กตอก เจ้าหน้าที่เปิดแฟ้มเอกสารหนา ข้างในเต็มไปด้วยภาพถ่ายหลักฐาน ใบหน้าพิมพ์ที่เคยยิ้ม ตอนนี้ปรากฏในรูปถ่ายใบรับรองแพทย์ รอยฟกช้ำที่ต้นเคยคิดว่าเป็นเรื่องเล็กน้อย ถูกบันทึกอย่างชัดเจน ข้อความแชทที่เขาเคยพิมพ์ด่าเธอถูกขยายใหญ่บนกระดาษ ทุกคำเป็นเหมือนตะปูตอกลงบนโลงศพของชีวิตคู่เขาเอง คุณมีอะไรจะแก้ต่างไหม เสียงเจ้าหน้าที่ถามเรียบเฉย ต้นอ้าปากแต่ไม่มีเสียงใดออกมา น้ำตาเริ่มไหลอีกครั้งอย่างไร้การควบคุม ไม่ใช่เพราะกลัวโทษ แต่เพราะรู้ว่าเขาได้สูญเสียสิ่งมีค่าที่สุดไปแล้ว ในขณะเดียวกัน ที่อีกฟากหนึ่งของเมือง พิมพ์ยืนอยู่หน้ากระจกในอพาร์ตเมนต์เล็กๆ สายตาเธอจ้องตัวเองนิ่ง เธอสวมเสื้อผ้าเรียบง่าย ใบหน้าไร้เครื่องสำอาง แต่ดวงตากลับแข็งแรงและมีประกายกว่าเดิม บนโต๊ะข้างๆมีกระเป๋าเดินทางใบเล็ก ตั๋วรถไฟวางอยู่ด้านบน ปลายทางคือเมืองเล็กๆริมทะเล ที่เธอเคยฝันอยากไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ เธอยกโทรศัพท์ขึ้น มีข้อความจากเพื่อนสนิทส่งมา เธอทำถูกแล้วพิมพ์ชีวิตที่ดีรออยู่ข้างหน้า พิมพ์ยิ้มบางๆ ไม่ใช่ยิ้มเพื่อใคร แต่ยิ้มให้กับตัวเอง เธอปิดไฟห้องหยิบกระเป๋า ก้าวออกไปสู่ฝนที่เริ่มซาลง ข้างนอกอากาศเย็นชื้น แต่สำหรับเธอมันคืออิสระที่แท้จริง ในขณะเดียวกัน ต้นนั่งอยู่ในห้องขังเล็กๆ แสงไฟนีออนกระพริบเป็นระยะ เขาก้มหน้ามองมือของตัวเอง มือที่ครั้งหนึ่งเคยได้รับความรักจากผู้หญิงคนหนึ่ง แต่เขากลับใช้มันทำร้ายเธอ เสียงสายฝนข้างนอกยังคงตก แต่ตอนนี้มันไม่ได้ชำระล้างบาปของเขา มันเพียงแค่ย้ำเตือนว่า คนที่เคยอยู่เคียงข้างเขา ไม่มีวันกลับมาอีกแล้ว ต้นนั่งเหม่ออยู่ในห้องขังเล็กๆ กำแพงปูนสีเทาหม่นเหมือนปิดกั้นลมหายใจ กลิ่นอับของเหล็กสนิมและความชื้นทำให้ทุกลมหายใจหนักอึ้ง เขาเอามือปิดหน้าพยายามข่มตา แต่ภาพของพิมพ์ยังคงชัดเจนราวกับเธอยืนอยู่ตรงหน้า เสียงประตูเหล็กเปิดดังเอียด เจ้าหน้าที่เดินเข้ามาพร้อมเอกสาร ลงชื่อรับทราบข้อกล่าวหา น้ำเสียงเรียบเฉยไม่แสดงความเห็นใจแม้แต่น้อย ต้นหยิบปากกาขึ้นมา มือเขาสั่นจนหมึกเปื้อนกระดาษ เขาเซ็นชื่อช้าๆตัวอักษรบิดเบี้ยว ทุกลายเส้นเหมือนยืนยันความพ่ายแพ้ของชีวิต หลังจากเจ้าหน้าที่ออกไป ห้องกลับสู่ความเงียบอีกครั้ง ต้นเงยหน้ามองเพดานที่มีรอยร้าวยาว หัวใจเขาเหมือนกำลังแตกออกเป็นเสี่ยงๆ เธอคงอยู่ที่ไหนสักแห่ง ยิ้มโดยไม่มีฉันแล้ว เขาพึมพำกับตัวเองเสียงแผ่ว ภาพความทรงจำวันหนึ่งย้อนกลับมา วันที่พิมพ์นั่งร้องไห้ในครัว เพราะเขากลับบ้านดึกและตะคอกใส่เธอ วันนั้นเธอถามเขาว่า ถ้าวันหนึ่งฉันหายไปคุณจะรู้สึกอะไรไหม
Asterisk.
เขาหัวเราะเยาะและตอบอย่างโง่เขลา เธอไปเถอะใครๆก็แทนที่เธอได้ คำพูดนั้นกลับมาทิ่มแทงเขาจนแทบหายใจไม่ออก ข้างนอกฝนหยุดตกแล้ว เสียงหยดน้ำจากชายคาดังเป็นจังหวะ ต้นลุกขึ้นยืนเดินไปที่ลูกกรง มองออกไปเห็นท้องฟ้ายามค่ำ ดาวเพียงดวงเดียวส่องแสงอ่อนๆ เขายกมือจับลูกกรงแน่น โลหะเย็นเฉียบจนเจ็บที่ฝ่ามือ ดวงตาเขาแดงก่ำแต่น้ำตากลับไหลไม่หยุด ที่อีกฟากหนึ่งของประเทศ พิมพ์นั่งอยู่บนรถไฟที่กำลังแล่นไปสู่เมืองริมทะเล เสียงล้อเหล็กเสียดสีกับรังดังกึกกักกึกกัก เธอมองออกไปนอกหน้าต่าง เห็นทุ่งเขียวไกลสุดลูกลูกตา ลมเย็นพัดเข้ามาผ่านช่องหน้าต่างที่เปิดแง้ม ในมือเธอมีสมุดเล่มเล็ก หน้าปกสีฟ้าจาง เธอเปิดหน้าแรกเขียนตัวอักษรด้วยลายมือสวยงาม วันนี้ฉันเริ่มต้นชีวิตใหม่ ไม่ใช่เพื่อใครแต่เพื่อตัวฉันเอง พิมพ์วางปากกา หลับตาพิงกระจก ใบหน้าสงบเหมือนคนที่เพิ่งหลุดพ้นจากโซ่ตรวนที่พันธนาการมานานหลายปี รถไฟวิ่งผ่านสะพานที่ทอดยาวเหนือแม่น้ำ แสงจันทร์สะท้อนน้ำระยิบระยับ พิมพ์ลืมตาขึ้นมองเห็นภาพนั้น รอยยิ้มบางๆปรากฏบนริมฝีปาก ในขณะเดียวกัน ต้นทรุดตัวนั่งพิงกำแพงห้องขัง เขาหยิบเศษกระดาษที่ฉีกจากสมุดพกของเขาเอง มือสั่นๆเขียนตัวอักษรที่เลอะน้ำตา พิมพ์ฉันขอโทษ ฉันรักเธอแต่ฉันทำลายมันเอง ถ้าฉันมีโอกาสอีกครั้งฉันจะไม่ปล่อยเธอไป เขาวางกระดาษแผ่นนั้นไว้บนอก หลับตาลงท่ามกลางความมืด แต่ความมืดนั้นไม่ได้นำความสงบมาให้ มันเพียงตอกย้ำว่าเขาอยู่เพียงลำพัง เสียงเจ้าหน้าที่เวรเดินตรวจดังขึ้นเรื่อยๆ แต่ในใจของต้นไม่มีเสียงใดดังเท่าคำพูดสุดท้ายของพิมพ์ คุณกำลังจะเสียทุกอย่าง รวมทั้งฉัน และใช่ตอนนี้เขาเสียเธอไปแล้วจริงๆ ตลอดกาล รุ่งเช้า แสงแดดอ่อนลอดผ่านช่องเล็กๆของกำแพงห้องขัง ต้นลืมตาขึ้นอย่างยากลำบาก ดวงตาบวมแดงจากการร้องไห้ทั้งคืน ลมหายใจยังหนักอึ้งร่างกายเมื่อยล้าราวกับถูกโซ่พันธนาการ เขาลุกขึ้นนั่งมองเศษกระดาษที่วางบนนอกตั้งแต่เมื่อคืน หมึกที่เขาเขียนเลอะเลือนเพราะน้ำตา เขาเก็บมันไว้ในกำมือแน่น เหมือนมันคือสิ่งเดียวที่เหลืออยู่ในชีวิต เสียงเจ้าหน้าที่เปิดประตูห้องขังดังแกรก เตรียมตัวไปศาล น้ำเสียงเรียบเฉย ต้นถูกใส่กุญแจมืออีกครั้ง เหล็กเย็นบาดข้อมือจนเจ็บ เขาถูกพาออกไปยังรถคุมขัง สายตาของคนที่อยู่ในสถานีตำรวจมองตามด้วยความสมเพชเขาก้มหน้าหนีไม่กล้าเผชิญกับความจริงนั้น ระหว่างทางไปศาล ต้นมองออกไปนอกหน้าต่างรถคุมขัง ท้องฟ้าใสไร้เมฆ ผู้คนเดินขวักไขว่ตามทางเท้า คู่รักบางคู่เดินจับมือกันหัวเราะอย่างมีความสุข ภาพเหล่านั้นแทงเข้าไปในใจเขาเหมือนคมมีด เขาหลับตาแต่ก็ไม่อาจหลบหนีความจริงในหัว เสียงพิมพ์ที่เคยพูดกับเขาดังชัดเจนอีกครั้ง ฉันไม่ใช่ผู้หญิงที่คุณจะดูถูกได้อีกต่อไป เมื่อมาถึงศาล เขาถูกพาเข้าไปในห้องพิจารณาคดี บรรยากาศขึงขังเต็มไปด้วยความเงียบที่กดดัน ผู้พิพากษานั่งบนบัลลังก์สูง เสียงพิมพ์ทนายฝ่ายโจทก์อ่านข้อกล่าวหาเรียงร้อยอย่างชัดเจน ทุกคำคือบาดแผลที่ฝังลึกในจิตใจเขา และแล้ว ประตูห้องพิจารณาเปิดออก พิมพ์เดินเข้ามา เธอสวมชุดเรียบง่ายสีครีม ผมถูกรวบเรียบร้อย ใบหน้าสดใส แต่ดวงตาแข็งแรงอย่างคนที่ไม่หวั่นไหวอีกต่อไป เมื่อสายตาของต้นพบเธอ หัวใจเขาแทบหยุดเต้น พิมพ์ไม่มองเขาเลยแม้แต่นิด เธอนั่งลงข้างทนายอย่างสง่างาม ในมือเธอถือเอกสารบางอย่าง นั่นคือคำขอหย่าที่ลงนามเรียบร้อยแล้ว ต้นอยากตะโกนอยากลุกขึ้นไปขอโทษ อยากกอดเธอแล้วบอกว่าเขาเสียใจ แต่เสียงใดๆไม่สามารถหลุดออกจากปาก เพราะเขารู้ว่ามันสายเกินไป ผู้พิพากษาอ่านคำตัดสิน การหย่าร้างได้รับการอนุมัติ สิทธิการครอบครองทรัพย์สินส่วนใหญ่ตกเป็นของพิมพ์ และเขาถูกสั่งคุมประพฤติพร้อมปรับเงินจำนวนมาก ทุกถ้อยคำเหมือนค้อนตอกลงบนโลงของอดีตที่เขาสร้างเอง หลังจากการพิจารณาสิ้นสุด พิมพ์ลุกขึ้นยืนเดินออกจากห้องไปอย่างมั่นคง ต้นมองตามแผ่นหลังของเธอ ความทรงจำวันแต่งงานวันที่เธอเดินเคียงข้างเขาในชุดเจ้าสาวแล่นกลับเข้ามา แต่วันนี้เธอเดินจากเขาไป และจะไม่มีวันหันกลับมาอีก เมื่อออกจากศาล พิมพ์ยืนอยู่หน้าบันได แสงแดดอุ่นส่องลงบนใบหน้าเธอ เธอสูดลมหายใจลึกราวกับได้ปลดปล่อยทุกพันธนาการ โทรศัพท์ของเธอสั่น ข้อความจากเพื่อนสนิทส่งมาอีกครั้ง ยินดีต้อนรับสู่ชีวิตใหม่ของเธอ พิมพ์ยิ้มอย่างอิสระ ก่อนจะก้าวลงบันไดอย่างสง่างาม ทิ้งอดีตทั้งหมดไว้ข้างหลัง ในขณะที่อีกฟากหนึ่ง ต้นถูกเจ้าหน้าที่นำตัวกลับไปขึ้นรถคุมขัง เขาหันไปมองศาลที่พิมพ์เพิ่งเดินออกมา ดวงตาแดงก่ำเต็มไปด้วยความว่างเปล่า ในใจของเขาเหลือเพียงเสียงหนึ่งก้องสะท้อน ฉันทำลายทุกอย่างที่รักด้วยมือของตัวเอง และสำหรับต้น นี่ไม่ใช่จุดจบของการลงโทษ แต่มันคือการเริ่มต้นของชีวิตที่เต็มไปด้วยความว่างเปล่า ไม่มีเธอ ไม่มีรัก ไม่มีใครเหลืออีกแล้ว พิมพ์ยืนนิ่งอยู่กลางห้อง น้ำตาที่เคยไหลไม่เหลือแล้ว มีเพียงความแน่วแน่เต็มดวงตา เธอเดินไปหยิบกระเป๋าหนังใบเก่าจากตู้ ใส่เสื้อผ้าไม่กี่ชุด เอกสารสำคัญและสมุดบัญชีที่ซ่อนไว้ ต้นยืนมองอย่างตกตะลึง ไม่เคยเห็นเธอทำแบบนี้มาก่อน เธอจะไปไหนพิมพ์ น้ำเสียงของเขาเริ่มสั่น เหมือนไม่มั่นใจในสิ่งที่กำลังเกิดขึ้น พิมพ์หยุดหันกลับมามองเขา รอยยิ้มเล็กๆผุดขึ้นบนใบหน้า รอยยิ้มที่ไม่ได้มีความรักหลงเหลืออีกแล้ว ไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ ชีวิตที่ไม่มีใครมาดูถูกฉันอีก คำพูดนั้นทำให้ต้นหน้าซีด เขาพยายามเดินเข้าไปหาเธอ แต่พิมพ์ก้าวถอย ยกมือขึ้นห้ามอย่างเด็ดขาด พอแล้วต้น ฉันทนมามากพอ ต่อจากนี้ฉันเลือกตัวเอง ประตูบ้านเปิดออก ลมเย็นยามค่ำพัดเข้ามา พิมพ์เดินออกไปโดยไม่หันกลับ ต้นยืนนิ่งอยู่ในบ้านเงียบงัน เสียงโทรศัพท์ที่หน้าจอแตกยังสั่นไม่หยุด เขามองมันนิ่งๆ น้ำตาหยดหนึ่งไหลลงโดยไม่รู้ตัว ข้างนอกถนน พิมพ์เดินไปท่ามกลางแสงไฟส้มของเมือง หัวใจที่เคยหนักอึ้งกลับรู้สึกเบาสบาย เธอหายใจลึกครั้งแรกในรอบหลายปี ในความเงียบของค่ำคืนนี้ เธอสาบานกับตัวเอง ว่าจะไม่มีวันยอมให้ใครมาดูถูกอีก ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม และเธอก้าวเดินต่อไป เข้าสู่ชีวิตใหม่ที่รออยู่ข้างหน้า